สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะพามาดูหอยค่ะ หอยอะไรไม่รู้กระดึบกระดึบ ฝนตกด้วยนะคะฝนตก
เมื่อกี้หนูเจอเพื่อนมัน
เหรอ อย่ามาใกล้เดี๋ยวคุณยายถ่ายก่อน มันจะไปไหนอ่ะ
มันหนีไปแล้ว
เหรอ จะไปทางไหนเอ่ย วันนี้ฝนตกนะคะ พายุเข้าฝนตกทั้งวันเลย ดีหอยตายมา
หอยลบลบหอย
เขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้เนาะอันนี้
บ้านหนูเรียกว่าหอยอะไร
หอยอะไร บ้านหนูเรียกหอยอะไร
บ้านหนูเรียกหอยแครง
ไม่ใช่หอยแครงที่ไหนหรอ
บ้านหนูเรียกหอยแครง ไม่ใช่บ้านหนูเรียกอะไรวะ ไม่รู้ บ้านหนูเรียกว่า
เขาจะเดินไปที่ไหนเอ่ย
ไปบ้าน เพราะว่า มันเดินไปหาอะไรที่ อีกตัวหนึ่งวิ่งหนีไปแล้ว วิ่งหนีอย่างไวเลย มันพับหูได้ด้วย
เหรอ ดูหนวดเขาดูหางเขาดิ
ไหนหนวด ข้างหลังนะ
หนวดสองหนวดเห็นไหมข้างหน้าหนวดสองหนวด
ไม่เห็น แล้วตามันไม่มี
เออมีตาด้วยเดี๋ยวเขาจะเดินไปไหน
ข้างหลังคืออะไรวะ ข้างหลังอีกอะ
บรรยากาศฝนตกนะคะฝนตกก็หอยไต่
หอยหอยหอย หอยมันมีตา ตามัน มีหนวด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
จับได้ไหม